สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ตื่นมาอ่านหนังสือพิมพ์มติชนยามเช้านะครับศุกร์ 21 สิงหาคม 2563 ครับ เวลา 7:41 น.นะครับขอบคุณมติชนครับ มาดูกันเลยนะครับ พาดหัวข่าวใหญ่ก่อนนะครับตำรวจรวบ8ข้อหาศาลให้ประกันจับปล่อย9แกน 9 แกนนะครับ นี่ฮะ เป็นภาพปล่อยตัว ศาลอาญามีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวแกนนำปลดแอกทั้ง9คนมีนายธานีสะสมนายทศพร สินสมบูรณ์นายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์นายเดชาธรบำรุงเมืองนายธนายุทธณอยุธยา นายอานนท์นำพาระหว่างสอบสวนมีเงื่อนไข แต่มีเงื่อนไขห้ามกระทำการใดลักษณะเดียวกับกระทำการ กล่าวหาในคดีมิฉะนั้นจะผิดสัญญาประกันนะครับ20 สิงหาคม ด้านบนครับ แฟลชม๊อบกลุ่มนักเรียนสวนกุหลาบจังหวัดนนทบุรีหรือ SKN Free Youth รวมตัวแสดงเชิงสัญลักษณ์และเสรีภาพรวมทั้งผลักดันประชาธิปไตย ในโรงเรียนอย่างสร้างสรรค์ด้วยการชูกระดาษเปล่าเป็นเวลา 10 นาทีภายในโรงเรียน เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมครับ 1 กันยายนถกแก้รัฐธรรมนูญประชุม2สภาภูมิใจไทยยื่นร่างสัปดาห์หน้าชาวนาหนุนหรือ256ตั้งสสรเพื่อไทยเปิดอภิปรายมาตรา152สิระเต้วิดบูปมไล่บิ๊กตู่ เพื่อไทยยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปมาตรา152ถกวิกฤตการเมืองเศรษฐกิจ ชวนกำหนด1กันยายนร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญครับภูมิใจไทยยื่นร่างแก้รัฐธรรมนูญสัปดาห์หน้า ยันยุบสภาหลังสสรพิจารณาเสร็จครับ อันนี้อะไร อานนท์แรปเปอร์ทศพรตั้งข้อหาห้ามชุมนุมอีกศึกษาธิการให้โรงเรียนทั่วประเทศเปิดรับฟัง เร่งแก้ระเบียบผมนักเรียนสกนนท์ สวนกุหลาบนนท์ให้แฟลชม๊อบ30 นาทีครับให้แฟลช30 นาที ศาลลดโทษคุกตลอดชีวิตชัยนะพวกค้ายานะครับอันนี้ปาฐกถา ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับเปิด New Normal SME New Normal นะครับ พร้อมปาฐกถาพลิกฟื้น ท่องเที่ยว <coughs> นะครับจัดกับมติชนนะครับ อันนี้100 ปีกระทรวงพาณิชย์นะครับ100 ปีกระทรวงพาณิชย์นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์นายวิศักดิ์ หวังสุกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยนายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดงานมหกรรม100 ปีพาณิชย์ฝ่าโควิด -19 นะครับ ที่กระทรวงพาณิชย์ครับสธ.ชี้โควิด2รายแค่ซากเชื้อคอนเสิร์ตระยองเต้นได้ครม.อุ้ม SME เพิ่มเติมนะครับ ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง รัฐงานไม้แข็งเริ่มงานจับนักร้องนักเรียนนักศึกษาร่วมม็อบ3นิ้ว ทนฟังแรปร้องต่อท่วงทำนองใหม่ไม่ได้อีกนานออกสายหวานไม้นวม <coughs> ยอมถอยเรียกร้องรัฐธรรมนูญจัดให้หรือ256ไม่ขัดจัดไป อย่าแค่กลยุทธ์ Gen Z ปฏิกิริยาจะไม่ทนทวงสิทธิเสรีภาพนักเรียนนะครับอันนี้เพลงในม็อบ <coughs> การรุกการถอยแก้ไขรัฐธรรมนูญพร้อมหมายจับนะครับ และนี้ปัญหาการสื่อสารนะครับจากการ์ตูนอรุณวัชระสวัสดิ์ อันนี้ก็โอ้โหนักเขียนรางวัลศรีบูรพานะครับเพิ่งได้ตำแหน่งปีนี้เลย ปัญหาการสื่อสารระหว่างคนสองยุคครับพลเอกประยุทธ์ อารมณ์แบบโทรศัพท์รุ่นสมัยร.5อะไรเงี้ยนะครับในหลวงรัชกาลที่5กับเด็กถือมือถือ อันนี้หน้า5นะครับจับแกนนำแฟลชม๊อบตามหมายจับ ศาลอาญาบางส่วนนะครับถูกจับและเข้ามอบตัวมีนายอานนท์นำพาไทยสิทธิมนุษยชนนาย เดชาธรบำรุงเมืองหรือฮอกกี้แรปเปอร์เพลงประเทศกูมีและนายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์นะครับ ปล่อย9แกนนำนะครับตำรวจจับกุม9แกนนำ9คนบุกรวบแรปเปอร์ที่ปากน้ำ คุม5คนส่งฝากขังผลัดแรกนะครับ ค้านฝากขังทนายอานนท์3แกนบชน.แจ้งดำเนินคดี ผู้ชุมนุม เห็นว่ามีไลฟ์ด้วยใช่ไหมเมื่อวาน บิ๊กป้อมชี้จับแกนนำตามกฎหมาย มงคลกิตติ์อ้าววันก่อนบิ๊กตู่ยังกอดอยู่เลยมงคลกิตติ์จี้บิ๊กตู่ลาออกนี่ครับ จี้บิ๊กตู่ลาออกกล่าวว่าเรียกร้องให้ประยุทธ์ มงคลกิตติ์นายมงคลกิตติ์สุขสินธรานนท์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศิวิไลย์กล่าวว่าเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใช้วิจารณญาณตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง หากไม่ควบคุมสถานการณ์ชุมนุมต่างๆภายใน1เดือน สิระย้อน ตักกะโหลกตักน้ำใส่กะโหลก คุณสิระสสพลังประชารัฐกทมก็ออกมาบอกนะครับไหนแกพูดยังไงบ้าง กล่าวเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ กล่าวถึงนายมงคลกิตติ์ เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์ลาออกนะครับหาก ท่านสสสิระบอกงี้นะครับวันนี้งง บอกวันนี้งง กับสิ่งที่นายมงคลกิตติ์พูดออกมาแต่อยากจะแนะว่า ไปถามตัวเองก่อนว่าสมควรลาออกจากสสมากกว่าให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากรัฐมนตรีหรือไม่เพราะ พฤติกรรมที่ผ่านมาในมงคลกิตติ์ตั้งตนเป็นสสมีวีรกรรมสร้างเรื่องพกสารก่อระเบิดเข้ามาในสภา แสดงตัวอยากเป็นรัฐมนตรีขอแนะนำให้นายมงคลกิตติ์ ไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาหันกลับไปมองตัวเองบ้าง การออกมาเรียกร้องเช่นนี้นายมงคลกิตติ์ต้องการผลประโยชน์อะไรหรือไม่หรือนายมงคลกิตติ์เงินหมดเพราะบริจาคเงินเดือนสสในสถานการณ์โควิดไปแล้ว หากนายมงคลกิตติ์เงินหมดจริงติดต่อได้พร้อมจะช่วยเหลือเพื่อไทยชี้บิ๊กตู่เจออดีตไล่ล่านะครับ พร้อมเจอนักเรียนคุย สงบสันตินะครับณัฐพลสั่งโรงเรียนเปิดกว้างรับฟังสพฐ.ห่วงนักเรียนชุมนุมกระทบเรียนวัดนวล แจ้งปลดป้ายนายกนี่น่าสนใจนายสหชัยสาสวน ผู้อำนวยการสามเสนวิทยาลัยกล่าวว่า โรงเรียนสามเสนไม่ห้ามการจัดกิจกรรมชุมนุมนะครับ แล้วก็นายสมเกียรติพ่องจิต ผอ.โรงเรียนวัดนวลดิตกล่าวว่าโรงเรียนไม่ได้ห้ามนักเรียนแสดงออกทางการเมือง ถือเป็นสิทธิ์ส่วนกรณีปลดรูปนายกอย่างที่เคยว่าเป็นรูปที่นายกใช้เป็นรูปเก่าดังนั้นจะมาติด ใหม่เพื่อความสวยงามเหมาะสมเอา <laughs> ยังมีเลี่ยงบาลี ชี้สิทธินักเรียนวิจารณ์บิ๊กตู่อ่ะ นางสาวอุทุมพรพจนวิชัย ครูสอนพุทธศาสนาโรงเรียนวัดนวลกล่าวว่าการชุมนุมทางการเมือง เป็นสิทธิ์ของเด็กครูเองเข้าไปห้ามไม่หรือตำหนินักเรียนในการแสดงความเห็นไม่ได้และนักเรียนก็ให้ความเคารพครูเป็นอย่างดี พร้อมมีการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันส่วนกรณีที่นักเรียนวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายกนั้นเป็นความคิดของนักเรียน ซึ่งครูเองเข้าใจว่านายกเป็นศิษย์เก่าแต่ศิษย์เก่าก็มีหลากหลายนายก ถือเป็นบุคคลสาธารณะดังนั้นความคิดเห็นต่อการทำงานนายกจึงเป็นสิทธิของนักเรียน โตโต้บุกทำเนียบจี้สั่งจับม็อบ จี้สั่งจับม็อบ <coughs> ครูจุ้ย ชี้อย่าวัดวุฒิภาวะแค่อายุนะครับ ศึกษาธิการเปิดเวทีทบทวนทรงผมกสม.ออกแถลงการ8ข้อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนออกแถลงการนะครับ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะกสม.นี่ฮะโอ้โหมวยคู่เอก วิดวางมวยนายมงคลกิตติ์สุขสินธวานนท์หัวหน้าพรรคไทยศิวิไล เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกลาโหมลาออกหากคุมม็อบไม่ได้ภายใน1 เดือนขณะที่นายสิระ เจนจาคะสสกทม พลังประชารัฐตอบโต้จนเกิดวางมวยกันที่รัฐสภา สมประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายนะเป็นข่าวดังไปกันทั้งคู่ สีสันดีนะครับสสทั้งสองท่านนี้ แก้รัฐธรรมนูญ นี่ฮะน่าสนใจภูมิใจไทยรุ่นล่าง แก้รัฐธรรมนูญสัปดาห์หน้าครับชาติพัฒนาหนุนตั้งสสรไม่ยุ่ง 1-2 นะครับ ชี้สสรต้องผสมรุ่นใหม่เก่านะครับ ส่งนิกรคุยพรรคร่วมพชนะครับเพื่อชาติเอาด้วยตั้งสสแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อไทยยื่นเปิดอภิปรายทั่วไป นะครับ มีอะไรอีกล่ะ ปมต่อพรกฉุกเฉินเป็นเหตุ ชงหรือใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว ขยับประชุมร่วมรัฐสภา <coughs> กรรมาธิการปปช.ต่อตั้งอนุปมตบทรัพย์นะครับต่อจากหน้า5ครับ ต่อจากหน้า5มาดูหน่อยศรีสุวรรณยื่นกกต.ยุบก้าวไกลนะครับปล่อยแกนนำ ปล่อย9แกนนำอันนี้โคราชพลึบนะฮะขอนแก่นโคราชพลึบ 10:30 น.ที่ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี กลุ่มแนวร่วม เยาวชนนิสิตนักศึกษา โคราชจะไม่ทนนะครับก็ร่วมชุมนุมกัน แล้วก็ที่ขอนแก่นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอนแก่นถนนศรีจันทร์ครับก็เหมือนกันครับชุมนุม แล้วก็นักเรียนชูนิ้วผูกโบต้านมีที่ไหนบ้างนะครับมีโรงเรียนสุรนารี ที่โคราชนะครับมีโรงเรียนสวนกุหลาบนนท์นะครับเมื่อวาน ที่จังหวัดสกลนครนะครับครูสกลโพสต์เดือดหนุนนักเรียน อันนี้อะไร จังหวัดสกลนครพบครูโรงเรียนแห่งหนึ่งโพสต์ผูกโบสีขาวชู3นิ้วแซงสัญลักษณ์ต้านเผด็จการ เรียกร้องความยุติธรรมขณะที่ผู้อำนวยการในสถานศึกษาตำหนิไม่ควรทำนะครับ นางสาวเรวดีสนามสกุลอายุ46ปีโรงเรียนแห่งหนึ่งของสกลนครโพสต์ภาพ กล่าวว่าเหตุผลในการแสดงเชิงสัญลักษณ์อยากให้แสดงออกทางการเมืองที่เห็นต่างนักเรียนนักศึกษากำลังอยู่ในวัยเรียนรู้เขาสามารถใช้เหตุผล ว่าสิ่งไหนความจริงสิ่งไหนความลวงการห้ามนักเรียนชู3นิ้วผูกริบบิ้นสีขาว โดยครูบางคนออกมาขู่นักเรียนจากคะแนนความประพฤติทำบนห้ามแสดงความเห็นเรื่องการเมืองรอบตัวเขาทุกวันหากไปจังหวัดความคิดนักเรียนสมองฝ่อผบ.ทอ.ชี้อยู่ในกรอบก็ไร้ปัญหานะครับ อันนี้ภูเก็ตโมเดล อันนี้แสดงจุดยืนครับ นายคมสันทองสิริแกนนำเครือ ข่ายไฟฟ้าประปาและยาเพื่อชาติประชาชน 6 องค์กรแสดงจุดยืนเทิดทูนรักษาไว้ซึ่ง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวานนี้นะครับ ภูเก็ตโมเดลพิพัฒน์เร่งดันภูเก็ตโมเดลนายกขยายให้ครบภูมิภาคมั่นใจ Q4 เราเที่ยวด้วยกันคึกคักนะครับ มีช่องโหว่เข้าเยียวยาไม่ถึง1สาวทัวร์แนะปรับตัว วิกฤตนะครับสู้โควิดภูเก็ตใช้มาตรฐาน T4 รับต่างชาติมีอะไรบ้างครับมี Target Testing Tracing and Treatment บิ๊กตู่เปิดถนนมาบตาพุธพัทยานะครับ ศักดิ์สยามปักใช้เบรีเออร์ยางช่วยดันราคายางพุ่ง สุพัฒน์พงษ์เร่งจ้างนักศึกษาจบงานใหม่ดันไฟฟ้าชุมชนเร่งด่วน นักธุรกิจห่วงโควิดมากกว่าม็อบเร่งนโยบายพลังงาน3ด้านบินไทย แจ้งข้อมูลต่อศาลวันที่2นะครับยันไม่จริงเงินเดือนเหลือแค่ ตุลาคมพนักงานร่วมใจไม่รับ ค่าจ้าง เตรียมเงินแสนล้านค้ำซอฟโลน พรุ่งนี้นะครับที่ระยองครับบูทอัพรวมพลังฮึดฮึดสู้นะครับถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ของข่าวสดครับผม อันนี้ยื่นอภิปรายนะครับนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายสุรินทร์คลังแสงประธานวิป ฝ่ายค้านและสสเพื่อไทยยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 โดยไม่ลงมตินะครับเพื่อฟังละ ปัญหาและหาทางออกวิกฤตเศรษฐกิจและการเมืองต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภานะครับ อุทธรณ์ 4 บิ๊กม.สันติภาพยกฟ้อง 5 จำเลยไม่ทำผิดนะเชือด 20 ตำรวจ ชีพ 20 ตำรวจ อันนี้ทำบุญที่ไหนเอ่ย วัดพิชัยญาติครับวัดพิชัยญาติยติการามครับทำบุญกระเบื้องนะครับเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่าสามัคคีครับทำปราสาทพระนครหลวงจำลอง 6 ชั้นครับผม เดโมแครตเสนอชื่อแฮร์ริสอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้โอ้โหเมื่อวานนี้ผมดู ประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตสนุกดีเหมือนกันนะครับโอ้โหโอบามาออกมาพูดเยอะเลย มีโอบามาออกมาพูด นะครับแล้วก็มีวิดีโอ presentation ของ โจไบเดนนะครับ สนุกดีนะครับเมื่อวานผมก็ดู อันนี้จากปมลึกลับสู่เรียลลิตี้ปริศนาน้องชมพู่ปรากฏการณ์ข่าวลุงพลให้มันจบที่รุ่นเราหน้า 13 เตรียมปั้นหน้า 14 เตรียมปั้นยาลาสู่ยาลาโมเดลเมืองนวัตกรรมเลิศรับงานท่องเที่ยวอ่ะ ชวนไปเที่ยวยะลาครับสวยงามมากนะครับ เที่ยวในเมืองไปที่เบตงก็โอ้โหเบตงก็สวยงามนะครับ กับครูจอห์นโอเคลภาษาพม่าเสรีภาพกับครูยิ่งใหญ่ คุณเรืองชัยทรัพย์นิรันดร์ครับประชาธิปไตยแบบไทยๆหรือคือประชาธิปไตยแบบ ราชประชาสมาสัยมาดูคำคมของเลขาธิการพรรคก้าวไกลหน่อยครับ แน่นอนว่านักศึกษาจะไม่สามารถผลักดันทุกอย่างตามที่เขาต้องการกลุ่มที่ชื่นชอบรัฐธรรมนูญ 60 ก็ไม่สามารถผลักดันให้ใช้รัฐธรรมนูญ ที่เป็นไปอย่างที่เขาต้องการคิดว่าสังคมจะมีกลไกที่หาจุดสมดุลครับชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล ค่าจ้างรายชั่วโมงจะช่วยลูกจ้างหรือเปล่า นี่ชอการช่างให้หนังสือใหม่ให้หนังสือใหม่ ตะวันออกศอกกับอนุสรณ์ติปยานนท์นะครับหาหนังสือเล่มใหม่ครับขออาจารย์อนุสรณ์นะครับ บ้านผารังหมีชูผ้ามัดหมี่ลายช่อ มะปรางภูมิปัญญาท้องถิ่นหนึ่งเดียวในพิษณุโลกครับผม หน้า 18 ธงนายกสโมสรนักศึกษาสัปดาห์หน้านี่เตรียมอาชีวะที่ตากใช่ไหม ครับผม เอตตาสะท้อนมุมมองท่องเที่ยวห่วงบริษัทปิดตัวระส่ำจากโควิดครับ Healthcare 2020 อ้าว ใครอยู่กรุงเทพนะครับ ใครอยู่กรุงเทพ 3-6 กันยายน 2563 นี่ครับ สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ไปงาน ตรวจสุขภาพฟรี ดีสุดในประเทศไทย Healthcare 2020 นะครับ เชิญไปเที่ยวกันนะครับ กลางเมืองเลย นั่งรถไฟฟ้าไปสะดวกมาก ต้องรถใต้ดินนะครับ ไปลงที่สถานีสามย่านมิตรทาวน์เลย ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ ขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชนมากๆครับผม ผมชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ